มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดกิจกรรมตักบาตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลานหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย พันเอกกิติพลไพรหิรัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด นำกำลังพลทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด และกำลังพลกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ในพระองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมกระทำพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้นำกำลังพล กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน โดยได้ให้คำสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลเมืองที่ดี ขอเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของชาติและของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดในหลักธรรมคำสอนของศาสนา และความถูกต้องตลอดไป และต่อจากนั้นพันเอกกิติพลไพหิรัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้กล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล ก่อนที่จะนำกำลังพลลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมคิดอินตเนตรรายงาน